กลับมาแล้วค่ะกับรายการนอกเอาเมื่อกี้เราบอกว่าเฮฮาสนุกสนานบ้างเราเปลี่ยน tempo บ้างเล็กน้อยนะ
ใช่แล้ว knock out นะครับ ครับผม ถูกต้องนะครับผมวันนี้ประเด็นของเรานะฮะเก่งสุดหรูหรือจะ
หรือมอเตอร์ไซค์คันเท่ที่จะสามารถกระชากใจสาวได้มากกว่ากันนะคะ
มอไซค์คันเท่กระชาก ศูนย์สองหกหนึ่งห้าเก้าศูนย์สี่ศูนย์ฝั่งพี่ชาวกับน้องมิวสิกอยู่ฝั่งของรถเก๋งนะฮะครับผม
เก้าศูนย์สี่ศูนย์ค่ะ ส่วนเราสองคนยังไงยังไงก็ต้องเป็นมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
เสมอกันอยู่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับตอนนี้เรามาฟังข้อคัดค้านกันขออนุญาตเริ่มที่ฝั่งตีน้องไดเลย
ก็ว่ามาเด้
ว่าไปว่ามันเจ๋งกว่ายังไงไอ้รถมอเตอร์ไซค์เนี้ย
อ่าอย่างเมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่องน้ำมันประหยัดน้ำมันครับผม
อืม
พี่ไดมีอะไรไหมครับ
ครับผม
ก็มีเยอะเหมือนกันอะ
อ่าพี่ไดลุยเลยครับ
เมื่อกี้บอกจะเล่าจะเล่า
เออ
อ๋อจะเล่าให้ฟัง
อ่ะ อ่ะ
วันนั้นรถติดมากต้องไปทำงานที่เอ่อประมาณแถวเซ็นทรัลเวิลด์พารากอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ สุดยอด
แหล่งศูนย์รวม
เสร็จปุ๊บลงลงทางด่วนมาตรงเพลินจิตใช่ป่ะก็ทำยังไงดีทำยังไงเดี๋ยวมันจะไม่ทันแล้วรถมันติดมากต้องขึ้นเวทีแล้วเสร็จปุ๊บไปวินมอเตอร์ไซค์หน้าชิดลม
อืม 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 อืม
ก็บอกเขาพี่พี่ช่วยไปส่งหนูตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
เซ็นทรัลเวิลด์ใกล้ๆ
อ่าหนูก็ขึ้นรถไปเรียบร้อยมอเตอร์ไซค์หันมา พวกดารานี่เขาไม่ชอบตรงเวลากันเหรอครับ
อันนี้เด็ดเลย
โอ้โหโคตรสวยเลย
มาเหมามาเหมากันอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
แล้วแบบเฮ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ยบอกผมเห็นดารามาไม่รู้กี่คนกี่คนแล้วครับผมต้องไปส่งตลอดทำไมไม่รู้จักเผื่อเวลาครับ
เออ โอ้ยบอกพี่เขาบอกพี่เขาตรงนั้นพี่ก็เลยบอกว่าพี่อาจจะเข้าใจผิดที่จริงแล้วไม่ได้รู้จักเผื่อเวลาไม่ได้เผื่อเวลาหรอกแต่ตรงที่พี่อยู่อะรถมันติดเว้ย
รถมัน ติดใช่
ใช่
เออ
ใช่จริง
นั่นแหละแต่ทุกวันนี้ก็มีเบอร์กันนะ
อืม
แบบว่าโทรมาไม่ใช่ไม่ใช่อย่าง
โหไปกันใหญ่แล้ว
อ๋อแลกเบอร์
นั้น
ไปรับไปรับบ้านไปรับ
กันเลยเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงทุกครั้งที่เราลงตรงนั้นเราก็จะ
ที่บ้านพี่นะ
นี่เล่นเล่นบีบีไหมเนี่ย เล่นกับพี่วินเขาเหรอ
WhatsApp
โอ้โห ไม่น่าล่ะ
ก็ว่าไลน์หากัน
ช่วงนี้เห็นแต่จะใส่แต่เสื้อกั๊กเสื้อกั๊ก
บ้าไม่ใช่
ความลับเปิดเผยแล้ว
หมายถึงว่าพอเรากำลังจะลงเพลินจิตแล้วโทรหาเขาเขาจะได้วนมอเตอร์ไซค์มารับได้
โอเค
นึกออกป้าจะได้แบบไม่เสียเวลา
เออเออ private win
ไฮเวทวิน
ชอบป่ะ private win ชอบนะ
ไพรวินไพรวิน
private win นะครับผมอะไรอีก
นั่นแหละเออแค่นั้นแหละที่จะเล่าให้ฟัง
ใช่แต่เตี๋ยลืมแล้ว
เนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ก็เป็นข้อดีที่สำคัญมากๆครับสำหรับคนทำงานนะครับ
เออ
มันมันเร็ว
ใช่อย่างพี่เชาเนี่ย
มันคล่องตัว
คือกรณีสายเนี่ยบ่อยประจำแต่บางวันบางวัน
อ่าทำไมครับ
บางวันแต่ว่าตอนนี้ทำตัวดีขึ้นแล้ว
ไม่แต่เดี๋ยวนี้ on time นะ
ถูกต้องเพราะว่ามันไม่มันมันไม่ได้แล้วไง มันไม่ได้แล้วแจ้งให้ทราบรอย
ครับผม
ตรงนี้บางวันพี่เชาจอดรถปุ๊บเสร็จมอไซค์ทั้งวันครับสามงาน
เปิดประทุนซะเปล่ารถหรูเปล่าเลยจอดไว้เฉยๆแล้วก็มอเตอร์ไซค์
จอดอยู่ครับผมให้น้องๆยืนท้ายรถตอนกลางคืน แถวหลังแถวแถวหลังเส้นโลโก้โลโก้โรดนะฮะ แถวอโศกครับผม
local road
I am Siam
<laughs> โรงแรมสิ
นะ ถูกต้องนะสยาม I am Siam ไงพี่ก็ไปจอดที่ไปจอดรถทิ้งไว้
I am Siam ไปจอดทิ้งไว้อ๋อ
ใช่ ดึกๆก็จะมีแบบ
Pretty girl
เออพิธีเกิร์ลเป็นแบบว่า
oh hello what's up
เฮ้ยถูกต้องโตเกียวดิฟ
<laughs>
เออนี่เอ้ยมันมีข้อดีข้อหนึ่ง
อะไรอะไรโอ้โห
หัวถึง
ไอ้ตีแม่งมามาเหมือนผีเข้ามามาเหมือนมา
มาแบบ มีอันมีอันที่ผม
มาเหมือนของเข้าเลยอ่ะ
ที่นั่งนึกอยู่ไง
อ
อ๋อ
๋อครับครับ
ว่าไงว่าไงว่าไง
พระอาจารย์ตี
อ่าพอสมมติว่าพอเราไปถึงที่ทำงานแล้วใช่ไหมพี่
จ้ะ
อืม
ใช่รถเนี่ยบางทีมันหาที่จอด
มันต้องหาที่
อ๋
ยากมาก
จอด
อเออเสียเวลา
มอไซค์เนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บที่ไหนก็ได้ลงปุ๊บจอด
ปั๊บจบ
ใช่เรียบร้อย
ขมวด แล้วขับรถเก๋งไป
ตรงนี้ยังไง
valet parking
อืม
ต้องจ่ายทิปอีก
ใช่ครับ
ถูกเสียตังค์ยังไงตรงนี้มิวสิกมีปัญหาไหมไปที่จอดรถ
อืม
ไม่มีครับ
เพราะว่า
เขาก็หาที่จอดยากจริงครับ
เออตรงนี้ไม่มีปัญหา
เห็นไหมเห็นไหม ยังยอมเลยเห็น
เห็นไหม
เขาเห็น
ไหม
ฝั่งเราก็ไม่ได้เถียงสักคำ
ด้วย อืม
ครับ
ตรงนี้
ถ้าไม่เถียงครับทุกอย่างมันต้องมีข้อดีและข้อเสียเป็นธรรมดา
ถูก เอาฝั่งเราดีกว่า
ฝั่งเรา
คัดค้านไปเลยว่าทำไมรถยนต์ถึงเจ๋งกว่ารถมอเตอร์ไซค์
ถ้าเจ๋งก็คงไม่จอดไว้หรอก
มีพื้นที่ส่วนตัวครับผม
เออใช่
มีพื้นที่ส่วนตัว
อะไรนะ ถ้าจอดเลยนะ
นี่อันนี้ดีกว่าเอาผมคิดออกแล้วอย่างหนึ่ง
บอกว่าถ้าเจ๋งก็คงไม่จอดไว้แล้วนั่งมอเตอร์ไซค์หรอก
อ๋อครับผมอืม
อย่างหนึ่งคือ เวลาเราขับรถเนี่ย
อืม
เราจะสามารถติดต่อสื่อสารหรือทำงานไปได้ด้วยนั่นคือการคุยโทรศัพท์ไปด้วยได้ด้วยก็
อ๋อหมายถึงว่า
เออหมวกกันน็อกมันก็มีที่มันสามารถ
คือ
มีบลูทูธบลูทูธมี
ติดต่อได้นะคะบลูทูธได้แล้วก็วอลกับอีกอันนึงได้ด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ
แล้วถ้าสมมุติว่าจะจะกด number ล่ะ
มีมันมี save ไว้
โหไหนไหนงั้นมิวสิกเราเราเราแพ้วันนี้
เดี๋ยวนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนี้
แกชนะเลยไหน
ซี เอส ซี เอส
เออยังไง
มี Siri ไง Siri
สิเออใช่
โห มิซิรี
แล้วไงครับแปะแปะไว้ที่หน้าผาก
call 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 guy please
อ๋อ บอกซิริเลย
อ่า
บอกซิริแค่นั้น
ตัว ต้ม
Call die please
ไม่แต่ถ้าพูดแบบเมื่อกี้สิริบอกอะไรไม่รู้เรื่อง
จริงสิริอ่ะต้องคุยต้องพูดแบบสำเนียงนะไม่งั้นมันไม่เข้าใจ
ใช่
Accent ต้อง
ใช
ใช่ สม่มุติบอกว่าจะโทรหาเราอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ต้อง call Diana ไม่ได้ต้อง call Diana
โอ้โห
อ่า
โอ้โห
จริงๆ
ต้องเป็น call center ตลอดเลยเหรอ
เป็นข้อดีข้อหนึ่งฝึกฝึกภาษาอังกฤษ
ฝึกภาษาอังกฤษ
โอ้ยดูมันไป
ด้วย
มันไม่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์
ภาษาอังกฤษแล้ว
เอาละครับ
มันไม่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นี่มันคุยเรื่อง
อ๋อ
ตรงนี้ขับรถยนต์เอาง่ายๆมีพื้นที่ส่วนตัว
มือถือแล้ว
อ่า
เวลาคุณจะไปไหนเนี่ยมาไหนเนี่ยนะครับแล้วก็ในไกลๆเนี่ยระยะทางไกลๆมันก็สบายกว่า
ครับ ใช่
แล้วก็รวมถึงมันก็ปลอดภัยกว่าและที่สำคัญเวลาเรามีธุระหรือว่าอาจจะต้องไปถ่ายถ่ายรายกงรายการ
ใช่
รถเนี่ยก็จะเป็นที่ที่เราสามารถอยู่ได้เหมือนบ้านอีกอีกที่หนึ่งเวลาเราไปต่างจังหวัดไกลๆหรือว่าไป
อ่า
location ที่มันธุรกันดาร
สัมภาระ
เราเราก็เข้าไปอยู่ในรถได้แล้วก็มันก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกทำให้รู้สึกว่าเออเวลาเรา
อ่า
แต่มันไม่กระชากใจสาวนะ
ใช้รถ
มันก็กระชากนะ
โอ้ทำงานไหน <laughs> พี่ไม่รู้
ไม่กระชากกระชากสู้มอไซค์ไม่ได้มอไซค์เบรกเอียดเบรกเอียดเบรกเอียด
มันไม่กระชากมอเตอร์ไซค์นี่สุดโอ้โหสุดกระชากเลยอ่ะ
เดี๋ยว
นะ
กระชากมาก
ดิดใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวดิดเลยใช่ไหมปึ๊บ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 อ๋อสุดยอดอืม
ใช่ครับผม
ขึ้นครั้งแรกจำได้เก่งไปหมดทั้งตัวเลย
เหรอครับผม
ลงมานิ้วเก่งเลย
อย่างเหมือนเพื่อนพี่ฮะขับมอไซค์แล้วชอบชวนสาวๆแบบว่าไปซิ่งตอนคืนน้องอยากทั้งมันทั้งเสียวไหม
อ่า
มากับพี่เลย
แล้ว
ไปไหน
เขาพาไปขับมอไซค์ข้ามหมูสามชั้นครับผม ทั้งมันทั้งเสียวว้าว โอ้ยผู้หญิงกรี๊ดจะตาย ตรงนี้ขับมอเตอร์ไซค์ลองดูข้ามหมูสามชั้นครับผม โอเคว่าชอบอ่ะไอ้กดไลค์เนาะ
นึกว่า
ตรงนี้
พาไปขับกับพี่เชาก็ได้นะ
เออ
มันเหมือนกันไขมันเยอะ
พูดถึงเรื่องกดไลค์
ใช่ใช่ขอบคุณมากมิวสิกแค่นี้แล้วกันเขาบอกว่าพี่เชาก็มันเหมือนกันมันก็เพิ่มเลย เอารับสายดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณเบล
สวัสดีมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเบลค่ะ
เบ ล
ค่ะ
อ
อืมืเสียงหวานจังเลย
ม ไปไปอาบน้ำไป
อ้าวทำไม
เสียง
ถ้าขาขนาดนี้
เสียงอย่างนี้ชอบเบรกเอียดเบรกเอียด
โอ้ยตีได้ถ้ายินเสียงเป็นนี้นี่ดิดกระจายเลยไหม
เฮ้ยใส่แว่นทำไม
อ่ะอ่ะอ๋อรถรถเอารถ
โอ้ยคนอะไรบังคับไม่ให้ใส่แว่น นะครับน้อง
เบล
เบลครับ
ครับผม
วันนี้ปกติแล้วเป็นแฟนคลับของใคร
พี่ตีค่ะ
อ้าวมาทางฝั่งพี่ตี
อย่างนี้อย่างนี้เลือกรถที่เคืองอะเนี่ย ครับ
ค่ะ
แล้วในชีวิตนี่คืออ่าวันนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบผู้ชายมารับเราไปเดท ถ้ามามอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ อะไรดีครับ
ก็ถ้าปกติใช่ไหมคะก็มารถยนต์ดีกว่าก็แบบแอร์เย็นๆนั่งสบายไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม
แต่ผมว่าต้องมีแต่
วันนี้ knock out พี่ตีอยู่ฝั่งมอเตอร์ไซค์ก็เลือกมอเตอร์ไซค์ค่ะ
อ๋อครับผม
เป็นคนที่มีเหตุผล
อ๋อครับ
ขอบคุณมากแล้วก็มีการอธิบายที่มาที่ไป
มาก
นะครับไม่ใช่คะแนนที่แบบว่าเฮ้ยให้แบบไร้เหตุผล
ไม่ได้ให้แบบไร้เหตุผลเลย
ผมก็รู้สึกว่าผมแพ้อย่างสมเหตุสมผลดี
ใจเย็นเว้ยมิวสิกยังมีอีกหลายสาย
เอาเหรอ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาแว้นเดี๋ยวพาแว้นสักรอบหนึ่ง
อันนี้ ถูกต้อง
ไม่ใช่ก็คือปกติไปโรงเรียนอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่สาวก็จะแบบนั่งรถขับรถไปส่งเงี้ยพี่บิวตี้อะค่ะพี่ตี
ครับ อืม
อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้วก็แบบไปโรงเรียน
อ๋ออะไรอ่ะ
รู้จักรู้จัก
ไปสายทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบช้าเอาพี่ตีนั่งมอเตอร์ไซค์ไปส่งดีกว่า
อ่
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้รออยู่ปากซอยนะ
า ครับผมนะฮะถ้าพี่ตียังไม่มาแปดโมงไปคนอื่นก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะไปเรียนไม่ทันครับผม
ค่ะ
เอาล่ะเลือกฝั่งพี่ตีนะ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะสวัสดี
โอ้ขอบั
บ
ค่
คุณมากเบลขอบคุณ
อ่
ะ
มาก
สายต่อไปค่ะสวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ
า จีต่อเจี๊ยบ
จอเจี๊ยบสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
คุณเจี๊ยบเป็นแฟนคลับใครปะคะ
อ๋อ เป็นค่ะ
ใครอ่ะ
รัชพงษ์แย้มแสงค่ะ
เย
โอ
ผ้มผ้มเองผมเอง
ยมิวสิกมิวสิก
ผมเอง
นะครับผมตรงนี้
มาเต็มมาเต็ม
นะครับชอบชอบตรงไหนของพี่มิวสิกครับ
อ๋อ ชอบทุกตรงอะค่ะ
อ๋อเยี่ยมเลยนะครับผม
รักเลยค่ะ
รักเลยนะครับต่
นี
ใช่ไหมคะ
รงนี้แล้วมอไซค์รถยนต์ครับอันไหนดี
อ๋อ รถยนต์ค่ะ อยากมีพื้นที่ส่วนตัวกับ
ให้เฟียวว่า สุดยอดเลยยา
พื้นที่ส่วนตัวตรงไหนกระโปรงหลัง
เออ โอ้ย ให้เขาอยู่ตรงหลังอุตส่าห์มาอยู่ข้างเรา
เอาแล้วไง
แทนที่จะให้นั่งหน้า
ขอเกาะล้อแล้วกัน
อ่าฮะ
เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนใจหรอก
นะครับผมแล้วคิดมอเตอร์ไซค์อ่ะมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์คิดว่ารถยนต์น่าจะเจ๋งกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วไม่อยากจะแบบว่า บรรยากาศแบบขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยลมเย็นๆไปกับคนรักถ้าเป็นพี่มิวสิกอ่ะขับมอเตอร์ไซค์จะไปไหม
ไปค่ะ
โอ
อ้าว้
ยงอมแงมแล้วได
อะไรก็ได้ขอเป็นมิวสิกก็พอ
ใช่ใช่
อย่างนี้เอาอะไรมาวัด
งอมแงมแล้วตีเพราะฉะนั้นตีต้องมีสายงอมแงมแบบนี้บ้าง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วให้คะแนนฟัง
มิวสิคค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ เอาล่ะวันนี้พี่ชาวว่าน่าจะเป็นการโทรแข่งระหว่างความรักของมิวสิกกับน้องตี
ถูกต้องค่ะ
แฟนคลับใครจะโทรติดก่อนแค่นั้นเอง
ที่ที่คุยกันมาทั้งหมดนี้ไม่มีความหมายอะไรเลยนะคะ
ถูกต้อง
สวัสดีค่ะคุณอุมา
โอ้ยคนนี้แหละ
สวัสดีครับ
แม่อุมา
ขอนมัสการนะครับ
คุณอุมา คุณอุมาครับ
คุณอุมาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับแม่วันนี้อยู่ที่ตำหนักด้วย
คุณคุณอุ พระแม่อุมาเทวีอย่างเงี้ยเหรอ
อุทัยเวทีครับผมฮะฮะ
ค่ะ
คุณอุมา
คุณอุมาคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เอาแล้วเสียงแบบนี้ สองสองหนุ่มนี้สองหนุ่มนี้คุณอุมาอ่าคุณอุมา love หนุ่มไหนครับ
หนุ่มตีค่ะ
โอ้ยหนุ่มตี
ขอบคุณครับ
นะครับแต่ไม่แน่คุณอุมาอาจจะไม่ได้เลือกตีก็ได้แต่ชอบตี
อ๋อ
รถยนต์กับจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์อันไหน love กว่ากันครับ
อ๋อ บางที่ มอเตอร์ไซค์ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็นคล่องแคล่วแล้วก็ตีเขาก็ชอบด้วยอะค่ะ
อ๋อดูดู ลักษณะเหมือนเหตุผลเหมือนอ่ะ
ผมว่ามันจบด้วยประโยคสุดท้ายนี่แหละ
ใช่ใช่นะฮะเหมือนเดินไปขอที่บ้านซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วอธิบายให้ฟัง คือตีเขาก็ชอบมันก็คล่องแคล่ว ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเคยเจอตัวจริงของตียังครับ
เจอบ่อยอะค่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นแฟนคลับน้องตี
ใช่ค่ะ
นะครับชอบชอบตรงไหนของตีครับ
อ๋อ ชอบที่เขาเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ
นี่
อ๋อดีนะเราไม่เป็นตัวของคนอื่น
ของคนอื่น รู้ได้ไงว่าจะเล่นมุกนี้
นี่
เออ
ปูชนียบุคคลเลยครับเนี่ยฟังจากเสียงอ่ะ
ไม่คุยกับใดแล้ว อะไรนะ
ปูชนี
คนนี้เหรอแสดงว่าคุณตีเออเคยเจอพี่อุมาเขา
ปูชนียบุคคล
คุ้นคุ้นพี่ปิ้นมาครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
แฟนคลับ
ใช่ค่ะพี่เป็น
สวยไหมตี
สวยไหม
โอ้
เลือกเลือกเลือกสวยสวย
คือ
นี่ครับผมแนะนำให้เปลี่ยนฝั่งฮะ
สวย สวย
โหยนี่ก็เสียมเลย
สวย
มิวสิกก็เสียมเลยเห็นเขาทะเลาะกันไม่ได้
สวยในแบบของคุณปิ้นครับผม
ตรงนี้นะครับผมวันนี้ติดธุระไม่งั้นก็มามาเชียร์น้องตีที่นี่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออดูดูเราเข้าใจเขาครับผม เลือกฝั่งไหนครับ
ค่ะเลือกน้องสีค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วล่ะขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มันก็ ครับผมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละฮะนะครับเอาล่ะตรงนี้มิวสิกไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเราแพ้เขาแค่คะแนนเดียว
ครับผม ครับ
คือเราไม่ได้แพ้ที่ตรงว่าเออคนชอบเราน้อย
ครับ
แต่ของเราโทรมาไม่ติดแค่นั้นเองครับ เฮ้ย
เฮ้ย
กุ้มใจ
กุ้มใจ
แต่ก็ไม่เป็นไร
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
อ้าว
พูดตามทำไม พูดตามทำไม
อ่ะโอเค วันนี้ตีกับน้องมิวสิก
เอาความจริง
ความจริงว่าตีก็ชอบมอไซค์อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ครับ
อยากจะเตือนอะไรสำหรับคนที่ใช้รถยนต์จักรยานยนต์
เออจริงๆคนที่ใช้จักรยานยนต์คืออยากจะบอกเรื่องความปลอดภัยนี่สำคัญมากเพราะจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยถือว่าเป็น
เฮ้ย สะกิดทำไมเนี่ย
อ๋ออ้าวนี่ยังไงยังไงยังไงสองคน
อะไรครับ
สะกิดสะกิดขาอยู่ใต้โต๊ะแปลว่าอะไร
ยังไง
ผมจะบอกว่าให้มานั่งรถเดี๋ยวผมจะนวดไหล่ให้
ถูก อ่า เป็นไงสุดยอด
มาซ้อนผมดีกว่าเดี๋ยวผมเบรกเอียดเบรกเอียดให้
โหยาวแล้วฝั่งอีกฝั่งนวดไหล่ฝั่งเบรกเอียะ
โอเค
กลับบ้านไว้ตัวเขียว
เดี๋ยว คนละครึ่งทางคนละครึ่งทาง
โอ้ทั้งเบรกเอียะทั้งนวดไหล่เลยเหรอ
ใช
อ่า
ค่รับผมแจ่ม
แล้วไงต่อนะความปลอดภัย
อ่าต่อ
เรื่อง เรื่องความปลอดภัยนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยถือเป็นเนื้อหุ้มเหล็ก
ครับ
อ่ะเนื้อหุ้มเหล็ก
เนื้อหุ้มเหล็ก ไม่ใช่เหล็กหุ้มเนื้ออ่าฮะ
ใช่ครับเพราะว่ามันต้องต้อง safe มากๆเลยถ้าเกิดคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยอยากจะให้เอ่อแต่งตัวที่มัน safe หน่อย
อืม
ใส่เสื้อแบบชุดชุดเกราะกันหน่อยสักนิดนึงหมวก กันน็อกนี่สำคัญมาก
safe safe เสื้อตัวละห้าสิบบาท
โอ้ย
ใส่ชุด safe safe หน่อย
ไม่ใช่ safe แบบนั้น
อ่ะครับผม
อันนั้น
safe ปลอดภัย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ safe safe ประหยัด
นึกว่าใส่เสื้อตัวห้าสิบ
เฮ้ย
ทำไม
กางเกงแปดสิบ
ไม่อธิบายนี่เขาไม่หัวเราะเลยเนี่ย
งง
ครับผม
ไม่ใช่ป่ะไม่ get ใช่ป่ะเราก็ให้ safe safe อะไร
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะต่อค่ะ
อ่าประมาณนี้ก็อยากจะให้เอ่อหมวกกันน็อกนี่สำคัญมากสำคัญมากสำคัญมาก
นี่ยังหาของเก่ากันอยู่เลยนะฮะ อาตีต่อความปลอดภัย
ครับครับผมหมวกกันน็อกสำคัญที่สุดนะครับผมเพราะว่าเอ่ออุบัติเหตุที่เกิดมาที่คนที่ตายส่วนใหญ่ก็คือไม่ใส่หมวกกันน็อก
อืม
อ่าใช่ครับ
อ่าตรงนี้
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอ่อถ้าควรจะอยากให้ไปเรียน
ใช่ครับ
อ๋อคือเรียนการขับขี่ที่ถูกต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าอ่ามอเตอร์ไซค์บางรุ่นบางซีซีเนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะความเร็วเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางทีเทคนิคการขับจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องเรียนให้ถูกต้อง
แล้วก็แบบบางทีเวลาที่มันเกิดเวลาคับขันอะเวลาที่มันมีอะไรเกิดขึ้น
ขับขัน
เรื่องไหมเวลาแบบสมมติมีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องดีลกับมันยังไงเพราะบางทีรถมันแบบมันแรงมากแล้วเราจะแบบ
เออ อ๋อ สะบัดสะเบิด
เออมันสะบัดเรา control ไม่ได้
อืม โอเคตรงนี้
แต่ถ้าสมมติอยู่ในสยามเราฝึกมาแล้วไง
เพราะว่านะ
เอ้ยไม่ใช่สยาม
<laughs> สนามครับผมแม่อยู่ในสนามจะพาไปสยาม
สยาม อ๋อ
ครับผมตรงนี้นะฮะ
อ่า
ก็อ่ะฝั่งของน้องมิวสิก
ครับ
รถยนต์อยากจะเตือนอะไร
ก็จริง จริงๆแล้วอยากเตือนทั้งทั้งทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เลยว่า
ครับ
เรื่องอ่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มากกว่า
อืม
ว่าอันนี้เป็นเรื่องแบบสำคัญมากถึงไม่ว่าขับแล้วจะไม่เป็นไรอาจจะโดนจับก็ได้โดนจับก็เรื่องวุ่นวายอีกเราก็ต้องไปวุ่นวายคนอื่นเขาเลย
ครับ อืม อือฮึ อือฮึ
เมาแล้วอย่าขับเลยไม่ว่ามอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์เลย
อืม ครับผม safe ตรงนั้นดีกว่า
ใช่ safe
เมาไม่ขับหลับอยู่แถวนั้น
ฝากไว้ ถูกต้อง
ตื่นมาแล้วค่อยว่ากัน
ใช่แล้วลักษณะแล้วเหมือนเห็นหมี
อะไรอ่ะ
แกล้งหลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่
โอเค
ทำไมอ่ะ
คืออะไรเห็นหมีคืออะไร
เอ้ยปล่อยผ่านดีกว่า
ไม่ไม่หมายถึงว่าเวลาเราขับมาใช่ป่ะแล้วเราเจอด่านอะไรอย่างงี้
อ่ะ
ครับผม
เออแล้วเราเหมือนเห็นหมีไงคือเหมือนแกล้งตายอย่างงี้
ทำไมด่านจะปล่อยอะครับ
หลับไงเออจอดรถข้างทางแล้วหลับเลย
เอาละ เหรอ นึกว่าเห็นหมีปุ๊บด่านปล่อยเลย
อ๋อ
ครับผมขอโทษที่เห็นหมีโพ่งขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยนะครับ
โอเคโอเค
ฮะฮะโอ้ยหมีโตขึ้นสี่มิลครับผม อ่าฝั่งน้องตีชนะนี่ วันนี้
ใช่เหรอ
เอ้ยอันใหญ่ไหมพี่คุณชนะ
อ่าใช่นี่
เออเนี่ยสรุปคะแนนนะคะอ่ะสรุปสรุป
ถูกต้อง ใช่ สรุปคะแนนวันนี้นะฝั่งน้องตีนะครับรถจักรยานยนต์นะชนะ รถยนต์ฝั่งน้องมิวสิกไปสามต่อสองคะแนนขอบคุณมากครับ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 ตีฝั่งนี้ครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
แม่ตลกยันรับเลยนะครับผม
ขอบคุณครับ
สุดยอดขอบคุณดอกไม้จาก
บางกอกเฉยไลค่ะจากจากเออกรนะคะ
เสื้อผ้าพี่ชาวขอบคุณนิวยอร์ก แอล เอ ด้วยนะฮะ
ฝากผลงานของตัวเองสักนิดนึงค่ะ
อ่าขอขอขอพูดทีอย่างกันตอนนี้มี ไม่ไม่ช่วงช่วงนี้หลายอย่างจริง
เออเออเอออ่ะอย่างแรกเว้ยอย่างแรก
แต่ว่า
มามา
ถ้าถ้าไม่หมด
อย่างแรกพี่ตีเป็นไรครับ
ไม่หมดเดี๋ยวโดนด่าซิงเกิลใหม่ครับ
ครับผมชื่อเพลง
จะเลิกเจ้าชู้ครับ
จะเลิกเจ้าชู้
ร้องให้ฟังนี่ร้องให้ฟัง
จะมีแต่รักรักเธออ่าประมาณนี้
อะไรแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาไม่พอ
อ๋อ
โอเค
แล้วก็บวกกับอัลบั้มชื่ออัลบั้ม โอ เอส ที นะครับ Original Sound of ตี
ครับผม
ครับผมอ่า
อันนี้คือเป็นอัลบั้มที่ออกมาเต็มๆเลย
เต็มครับมีหกเพลงครับหกเพลง
ทั้งหมดกี่เพลงฮะตีหกเพลง
อันที่สองอันที่สอง
นะครับอันที่สองก็เป็นละครครับเอ่อเรื่องมหาชนเดอะซีรีส์นะครับซิทคอม
อันนี้อย่างที่สองนะครับ
ครับผม
มหาชนเสือซีรีส์
อันที่สามอันที่สาม
มหาชนเดอะซีรีส์นะครับอ่าอันที่สามก็ละคร
กี่โมงกี่โมงวันไหน
เอ่อวันเสาร์ช่องสามนะห้าทุ่มสิบห้า
แจ่มอย่างที่สามครับผม
ครับ อ่าละครอีกเรื่องกำลังถ่ายอยู่ธรณีนี่นี้ใครครองครับผมเอ่อจะ
อืม
on ประมาณปลายปีนี้ช่องสามหลังข่าว
สามอย่างครับผม
อันที่สี่
อ่ามีละครเวทีปริศนาครับผม The Musical นะครับจะเล่น
พี่ว่าเปิดแถลงข่าวเลยดีกว่า
นะครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่
พอแล้วพอแล้วหมดแล้วอ่าจะเล่น
สี่อย่าง
จะเล่นในวันที่ สิบหก มีนาคมที่เอ็นเธียเตอร์จองบัตรได้ที่ banana booking dot com
มา
คอยอันคอยอัน
อ่ะห้าอย่าง
คอนเสิร์ตเพลินเพลงกับเล็กวงสว่างครับผมวันที่ สี่ มีนาคมนะครับที่สนามนิรมิตครับผมจองบัตรได้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ไอ้ตีนอนบ้างนะ นอนบ้างนะ
ครับผมหมดแล้วครับขอบคุณครับ
ถ้างานงานเยอะขนาดนี้นอนบ้างมิวสิกอะไม่มีเลย
ครับผม
หักมุมมิวสิกหักมุมเลยดีกว่า
มีเขามีซิงเกิลใหม่
คำพูดเนี้ยของผมพูดเองครับ
เอ้ย
มีมีอยู่อยู่
บ้าเหรอมิวสิกออกจะโด่งดังดังโด่ง
ครับก็ตอนนี้มีอ่าเพลงครับซิงเกิลใหม่
ดูมันคลอดมาแต่ละอันเขินเลยอะดูดิ
ชื่อเหมือนเดิมไปทุกวันครับผมตอนนี้ก็ใคร
เหมือนเหมือนเดิมไปทุกวัน
ลอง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 
เหมือนเดิมไปทุกวัน
หนึ่งสองสาม
คอยคำว่ารัก
นี่ครับนี่คือผลงานใหม่น้องมิวสิกเพราะฉะนั้นแล้วติดตามเลยนะครับนี่แค่ตัวอย่างน่าน่าฟังมากตรงนี้
โอ้ยใส่แว่นเลยดีกว่า
ครับผมน่าฟังคือน่าฟังให้จบนะครับผม
ไม่นี่เวอร์ชันเวอร์ชันไลฟ์
นะฮะ อ่า
ไลฟ์ครับ
แล้วของเรามีวันที่ไลฟ์ป่ะ
อ๋อเหรอ เวอร์ชันไลฟ์เวอร์ชันไลฟ์โอเค
ครับก็มีเพลงเหมือนเดิมทุกวันแล้วก็ตอนนี้ถ่ายละครเรื่อง
เออ
Sixth Sense อยู่ครับเดี๋ยวจะ on ตอนกลางปีช่องสามหลังข่าวครับผม
โอเค ติดตามได้นะครับผมอันนี้คือผลงานของทั้งหนุ่มอ่าทั้งของตีแล้วก็ทั้งน้องมิวสิกด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
มีผลงานเขาบ้างไหมสองคน
พี่เหรอ <laughs> มีก็ติดตามเรื่อยๆแล้วกัน
แล้วก็ดูดูกันไปแล้วกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เอาละค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะฝากไว้นะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจของ Knockout ด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เราไม่เคยมีเราจะมีเป็นแบบอ่า
ถูกต้อง อืม
Knockout True ใช่ไหมคะตอนนี้มีแฟนเพจของตัวเองแล้วก็รบกวนช่วยเข้าไปกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
อืม ใช่แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการใช้รถนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ยังไงก็จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ความรับผิดชอบของคนขับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ครับ
สามัญสำนึกของคนขับถ้าคุณเนี่ยกำพวงมาลัยแล้วมีชีวิตอยู่อีกเยอะมาก
สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของความรักว่าใช้ชีวิตทุกวันประหนึ่งกับว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย
เดี๋ยว
อืม
แต่ก็เวลาคุณจะขับขี่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยอยากจะให้คิดว่าเฮ้ยเรายังมีชีวิตอยู่อีกนาน
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็อยากจะให้คำนึงถึงเป็นอันดับแรกเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ใช่แล้วรถยนต์วิ่งยังมีวันจอดนะฮะแต่หัวใจเดินหน้าตลอด แต่หัวใจเดินหน้าตลอดไม่มีวันจอดนะจ๊ะที่รักนะครับผมตรงนี้ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเอาล่ะ
โอ้โห นี่ป้าผมชอบพี่เชาเพราะงี้แหละ
อะไรนะครับผม
ป้าผมชอบพี่เชาเพราะงี้แหละครับ
รสนิยมดีมากเลยครับ
ครับผมติดตามตลอดอยู่แล้ว
บอกป้าด้วย
คอยทีคอยทีคอยที
รถยนต์วิ่งยังมีวันจอดแต่หัวใจพี่เดินหน้าตลอดไม่มีวันจอดนะจ๊ะที่รักตรง
เอาวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป